ย
ถ้างั้นเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับ
ครับ
เพื่อนพอเพียงวันนี้พบกับน้องเฟรม วันนี้ดวงดีเดินทางมาไกลอีกแล้วมาพบกับเพื่อนๆที่เขากำลังทำงานศิลปะกัน
พี่เสมานะพี่เสมาบอกให้ดวงดีอะมาเรียนวาดรูป แต่ว่าสีอะก็ไม่มีให้ดวงดีสักกล่องนึงบอร์ดเบิร์ดอะไรก็ไม่มีแล้วเขาจะให้ดวงดีไปเรียนด้วยไหมเนี่ย กลับบ้านดีกว่า
มาทำอะไรตรงนี้เนี่ย
วิ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับเนี่ย
เฟรมครับ
อ๋อ คืออย่างนี้ครับดวงดีอะจะมาเรียนวาดรูปแต่ว่าดวงดีอะไม่มีสีเลยสักกล่องนึง
ไม่เป็นไรที่นี่ใช้แต่ปากกาด้ามเดียวครับ
ฮะปากกาด้ามเดียวก็วาดรูปได้แล้วเหรอครับ
ครับ
โหน่าสนใจจังเลยพาดวงดีไปดูหน่อยสิครับ
ครับ ตามมาเลย
เย้
ดวงดีมานี่สิ
ครับผม โอ้โห รูปสวยๆเต็มไปหมดเลยครับนี่เป็นแกลเลอรี่ของศิลปินคนไหนล่ะครับเนี่ย
ไม่ใช่ศิลปินครับ นักเรียนประถมที่โรงเรียนนี้หมดเลย
ฮะ เป็นของนักเรียนประถมของโรงเรียนนี้หมดเลยเหรอครับ
ครับ
โห สวยมากเลยครับ น่าสนใจจริงๆเลยขอดวงดีไปดูด้วยครับ
ได้ครับ ตามมาเลย
มีแต่ภาพสวยๆทั้งนั้นเลย
และที่เห็นอยู่นี่นะครับก็คือผลงานของน้องๆในระดับชั้นประถมของโรงเรียนบ้านท่าวังผาจังหวัดน่านครับ สวยๆทั้งนั้นเลย
ดวงดีนี่คือน้ำตกตาดหมอกที่อำเภอเชียงกลางนี่เองสวยไหมครับ
โห สวยมากเลยครับน้ำตกตาดหมอก เป็นภาพที่น่าประทับใจจริงๆเลยครับ ตาดวงดี
อ้าวดวงดีเป็นอะไรไปแล้ว
เฮ้ย
อ้าวดวงดีไปไหน อ้าว ดวงดีเป็นอะไร
ร้องไห้อีกแล้ว
ดวงดีไม่มีพรสวรรค์นะดวงดีวาดรูปไม่ได้หรอกครับ
คุณครูสอนไว้ว่าศิลปะไม่ได้เกิดจากพรสวรรค์ถ้าตั้งใจจะทำได้เอง
จริงเหรอครับ
จริงครับ
งั้นดวงดีก็สามารถที่จะวาดรูปได้ใช่ไหมครับ
ครับ
ดีจังเลย
นี่เองที่ทำให้เด็กๆโรงเรียนนี้เก่งกันทุกคนเพราะสิ่งที่คุณครูสอนไว้ศิลปะไม่ได้เกิดจากพรสวรรค์
ด ดวงดีมาตั้งนานแล้วอะดวงดียังไม่เห็นคุณครูเลย คุณครูชื่ออะไรครับ
คุณครูชื่อ
อ้อ ดวงดีรู้แล้ว ไม่ต้องบอกหรอกครับ คุณครูปากกา รีบพาดวงดีไปหาคุณครูปากกาแล้วครับคุณครูปากกาคุณครูปากกา
ดวงดี ไม่ใช่คุณครูปากกา แย่แล้ว ดูสิน้องเฟรม เฮ้อถอนใจใหญ่เลย
ครับผมสวัสดีครับไปไหนมาเนี่ย
อ้าวไม่กล้าบอกคุณครูเลย
ทำงานต่อ ทำงานต่อ
สวัสดีครับ คุณครูปากกา
เอ้ย
สวัสดีครับผมอ๋อ ผมไม่ใช่ครูปากกานะ
อ้าว
เป็น
ไม่ใช่คุณครูปากกาหรอครับ
เป็น ไม่ใช่ครับผม
แล้วชื่ออะไรครับ
คุณครูชื่อคุณครูสามารถเบืองมูลครับ
อ๋ออ้าวแล้วทำไมคนอื่นๆถึงเรียกว่าคุณครูปากกาล่ะครับ
อ๋อที่ว่าคุณครูปากกานั้นนะครับเพราะว่าคุณครูนั้นได้ใช้ศิลปะแบบใหม่ที่เราไม่ต้องใช้พู่กันไม่ต้องใช้สีนะครับคุณครูก็เลยคิดค้นเอาปากกาขึ้นมาวาดรูปนะครับก็เลยเขาก็เลยเรียกว่าคุณครูปากกานะครับผม
อย่างนี้นี่เอง ที่เขาเรียกว่าศิลปะแบบพอเพียง
ครับผมครับ ครับ
พาดวงดีไปเรียนรู้หน่อยได้ไหมครับ
ได้เลยครับผมมาดูเลยครับนะมาเลยนะครับ
ดูสิครับปากกาด้ามเดียวค่อยๆฝนค่อยๆขีดค่อยๆวาด
พี่เสมาครับเนี่ยเต้ทั้งบนทั้งฝนทำไมไม่เหมือนกับที่เพื่อนๆเขาวาดเลยล่ะครับ
ฮ่า จะเรียนรู้เรื่องความพอเพียงยังต้องรู้จัก3ห่วง2เงื่อนไข จะวาดรูปศิลปะแบบพอเพียงก็ต้องรู้ขั้นตอนด้วยสิครับ
แล้วขั้นตอนมันเป็นยังไงบ้างล่ะครับ
ถ้าอย่างนั้นเราไปเรียนรู้จากคุณครูปากกากันดีกว่า
ไปกันเลยครับ
โอ้โห สวยจังเลยครับดูสิ เพื่อนๆวาดรูปสวยๆตั้งหลายรูปแน่โอ้โห อุ๊ยทางนี้ก็สวย โห รูปใบไม้ต้นไม้ น้องเฟรมครับ
ครับ
น้องเฟรมวาดรูปมาตั้งแต่ตอนไหนครับ
ตั้งแต่ป.1 แล้วครับ
ป.1 แล้วตอนนี้น้องเฟรมอยู่ป.อะไรล่ะครับ
ป.5 ครับ
โอ้โห ป.5 ใช้เวลาตั้งหลายปีแน่อุ้ยดวงดีคงวาดไม่ได้หรอก ไปดีกว่าเอ้ยดวงดีไม่กล้าเรียนด้วยหรอกตั้ง 5 ปีแน่
อ้าวท้ออีกแล้วดวงดี เอะอะก็จะหนีท่าเดียวเลย พยายามดูก่อนไหม
อ้าวว่าไงครับดวงดี
ครับ
อ้า ตั้ง5 ปีเหรอไม่ใช่นะครับดวงดี การจะเรียนศิลปะตรงนี้นะครับมันต้องมีขั้นตอนของมันอยู่นะครับใครจะเรียนปีเดียวก็ไม่ถึง5 ปีหรอกเอาแค่สัก หนึ่งสัปดาห์คุณครูสามารถว่านะ1 สัปดาห์ทำได้แน่นอนถ้าทำตามขั้นตอนของครูสามารถนะ
ครับ
ครูสามารถทำได้แน่นอน
อืม แล้วต้องทำยังไงบ้างล่ะครับ
อ๋อนะครับเริ่มแรกนะครับ ก็ต้องฝึกนะครับอย่างเช่นคุณครูทำให้ดูนะครับต้องฝึกเส้น พื้นฐานก่อนนะครับเช่นลากเส้นเนี่ยครับเนี่ยเราจะมีกระดาษให้อย่างนี้นะครับเนี่ยลากเส้นแบบเส้นตรงแนวนอนนะครับนี่กระดาษหนึ่งแผ่นนะครับดวงดี นะครับแล้วก็ลากปื๊ดนี่นะครับนี่นะ เส้นตรงแนวนอนก่อนนี่เลือกสมาธิให้ขนานกันนะครับอย่างเงี้ย จากนั้นนะครับเราก็มาแนวตั้งบ้างนะครับเส้นพื้นฐานนี้ครับแนวตั้ง
ครับ
อันนี้คือ แนวตั้งนะครับลากแนวตั้ง
ครับ
มาลองดูฝีมือศิลปินดวงดีกันดูบ้างอุ๊ยนั่นอะไรนะโอ้โห เส้นตรงเหรอนะ ดูสิน้องเฟรมและเพื่อนๆขำกันใหญ่เลย
ฮ่าเสร็จแล้วตันตัน นี่รูปของดวงดีครับคุณครูเป็นยังไงบ้างครับ
โอ้โหนี่ดวงดี ดูเส้นที่เนี่ยโอ้โหเหมือนแม่น้ำเลยโอ้โหแล้ว
ใช่แล้วครับ
มีฝนตกด้วยนี่ ดูสิสายน้ำนี่
แหมสมกับเป็นคุณครูจังเลยนะครับ
นี่เพิ่งฝึกนะเนี่ยแต่อย่าใจร้อนนะครับ
ให้กำลังใจดวงดีเต็มที่เลย
ดวงดีอย่าใจร้อนนะครับต้องค่อยๆทำนะครับค่อยๆทำ
ครับ
ศิลปะนะครับก็ต้องค่อยๆเรียนรู้เส้นต่างๆก็ค่อยๆเติบโตจากเส้นตรงเป็นเส้นโค้งเป็นเส้นหยักเหมือนธรรมชาติรอบๆตัวเราไงครับ
ก่อนที่เราจะไป ศึกษา ธรรมชาติต้องสถานที่นะเราก็มารู้ว่าการจะสังเกตต้นไม้เนี่ยนะครับสังเกตต้นไม้มันก็ต้อง วิธีสังเกตต้นไม้ที่ว่า ข้างบนจะเล็ก นะครับจะเล็กกว่าข้างล่าง เหมือนกับคุณครูครูกับเธอเนี่ย ครูกับเธอเนี่ยครูกับเธอใครเกิดก่อน คุณครูเกิดก่อนใช่ไหมคุณครูก็ต้องเป็นยังไงตัวครูก็เป็นยังไง ตัวครูก็ต้องโตกว่าใหญ่กว่าและสูงกว่าใช่ไหมเพราะครูเกิดก่อนเธอ ต้นไม้เหมือนกันต้นไม้มันเติบโตจากข้างล่างขึ้นไปข้างบนใช่ไหมคะคราวนี้พอมันเติบโตจากข้างล่างขึ้นไปข้างบนนี่ ข้างบนก็ต้องมันเติบโตทีหลังกว่าข้างล่างข้างบนก็ต้องเป็นยังไง มันก็ต้องเล็กกว่าใช่ไหมค่อยๆเล็กหลอมลงไป
ดีจังเลยนะครับคุณครูสอนให้เรา
แล้วถ้ากิ่งที่เกิดจากต้นเนี่ย มันเหมือนแขนคุณครูไหมแขนคุณครูเนี่ยที่แยกจากตัวเนี่ยแขนก็ต้องเป็นไง
หัดเป็นผู้สังเกต การที่เรามีความละเอียดละออ
ก็ต้องเล็กกว่าตัวเพราะมันแยกมาจากตัว
ก็จะทำให้ศิลปะนั้น
กิ่งก็เหมือนกัน
มีความประณีตชัดเจนและงดงาม
อย่างกิ่งเนี่ย มันแยกจากลำต้นกิ่งก็ต้องเล็กกว่า ลำต้น
จะเอ๋ แอ เฟรมวาดอะไรอยู่ครับ
วาดรูปดอกไม้อยู่ครับ
โห แล้วน้องเฟรมวาดได้ยังไงล่ะครับเนี่ย
ดูจากธรรมชาติครับ
ดูสิ ต้องขีดเส้นขีดลายตั้งเยอะแน่น้องเฟรมเบื่อไหมครับ
ไม่เบื่อครับ สนุก
โหเหรอครับ
ครับ
ให้ดวงดีช่วยละเลงไหมครับ
ไม่เป็นไรครับ
ว้าแย่จัง
เห็นไหมครับว่าไม่จำเป็นต้องมีพรสวรรค์ ขอเพียงแต่ให้มีความเพียรก็จะสร้างศิลปะที่งดงามได้
โอ้โห น้องพลอยครับดวงดีอะเห็นมีแต่รูปของน้องพลอยเต็มไปหมดเลย น้องพลอยไม่คิดที่จะส่งเข้าประกวดบ้างหรอครับ
ไม่เคยค่ะ
ทำไมล่ะครับ
เพราะว่าเราไม่ต้องไปแข่งขันอะไรมากมาย แค่เราวาดรูปเฉยๆเราก็มีความสุขค่ะ
จริง